สวัสดีครับพบกับช่อง เอ อีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปทำไอ้นี่นะครับ ชั้นวางอเนกประสงค์นะชั้นวางโชว์ของอะไรบ้างวางของกระจุกกระจิบกะปิน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่เรานะครับนะ ทำจากพวกเศษไม้นะครับเศษไม้จอยนะที่เหลือจากงานเฟอร์นิเจอร์นะพอดีผมมีเศษไม้ตัวนี้เหลือเยอะ หรือถ้าใครไม่มีไม้จอยตัวนี้นะครับ ใช้เป็นไม้ฉำฉาทำเลยก็ได้จะง่ายกว่านะเพราะว่าไม่ต้องต่อไม้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ชั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ร่วง นี่นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ จะวางโชว์ตุ๊กตากระจุกกระจิ๊บอะไรก็ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ด้วยการ วัดขนาดไม้นะครับ ผมกำหนดขนาดประมาณกว้างกว้างหน้ากว้างของชั้นเนี่ยประมาณสามสิบเซน นะเราก็วัดชิ้นละสามสิบเซนแล้วก็ตัดเลยครับ โดยที่เราทำทั้งหมดสามชั้นสามระดับนะครับ ก็ต้องสามอันคูณสองนะครับ เพราะฉะนั้นไม้สามสิบเซนเนี่ยก็ต้องหกอันนะครับ แล้วก็จะมีอันด้านด้านหน้านะครับ อันด้านข้างนะที่ว่าไว้ไว้ขั้นระหว่างขั้นนะนะอีกนะครับ ก็อีกสองอันนะก็จะกลายเป็น แปดอันทั้งหมดนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อไม้นะครับ เนื่องจากว่าหน้ากว้างของไม้เนี่ยมันแค่สี่เซนนะครับ แต่ว่าเราต้องการหน้ากว้างแปดเซนนะฮะ เราก็ติดกาวครับ แล้วก็เอาซีแคม รัดไว้เลย นะ หรือจะยิงกับตะปูลมมาก็ได้นะครับ ให้มันติดกันอยู่งั้นนะ
อีหันหันมาสิ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไม่ได้นะครับขอบคุณครับ